อุ๊ยตายวันนี้อากาศร้อนจริงๆเลยนะประเทศไทยไม่เห็นจะมี survivor คนไหนมาให้เราโกะเลยอ่ะเฮ้ยอะไรหวัดดีจ้า เฮ้ยไอราตรีที่โดน nerf มาเหรอไม่กลัวหรอกอย่าไปดีกว่าอีบ้า ฉันได้ยินหมดแล้วนะ การที่แกไม่กลัวฉันเดี๋ยวเจอแน่ค่ะฉันจะทำให้แกได้รู้ถึงความน่ากลัวของราตรีไงเลยจ้ะมาแล้วค่ะกับในเกมนะคะวันนี้บอกเลยนะถึงแม้ว่าฉันจะโดน nerf การ warp การวางหุ่นโดน nerf cost ในการใช้ perk ต่างๆวันนี้บอกเลยว่าฉันมี perk มาแนะนำค่ะเป็น perk ที่แบบจึ้งมากแล้วก็ curse ของลุงจันที่ทำให้เราเห็นออร่าทั้งหมดเลยนั่นเองจ้ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า perk ที่เรามีเนี่ยเราจะเน้นไปในส่วนของการทำให้เราเนี่ยเห็นออร่าและการตุยเย่ตัว survivor ได้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสียงหล่นเวลาที่ลงหลุมแล้วเราจะเห็นออร่าหรือสัญชาตญาณนักล่าเวลาที่เราสามารถโกะใครได้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นออร่าเขาในระยะไม่เกินสามสิบเมตรเช่นกันหรือแม้แต่กระทั่งมารผจญที่เวลาตุยเย่แล้วเราจะทำการปิดพิธีทุกพิธีโดยอัตโนมัติบอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ย Survivor เล่นไม่ได้แน่นอนจ้าวายตายละด่าน High Street ค่ะจะบอกว่าด่าน High Street นี่เป็นด่านที่เป๊ะมากที่สุดของราตรีเลยนะเราสามารถวางหุ่นดักได้แบบจึ้งแบบสับแบบใหม่แบบตัวแม่ก่อนอื่นขออนุญาตขยำก่อนเลยนะคะวางหุ่นดักตรงนี้นิดนึงแล้วก็ขยำตรงนี้นิดนึงนะคะบอกเลยว่าตรงนี้เป็นตัวที่แบบต้องวางหุ่นมากจริงๆในส่วนของตรงนี้นะคะขยำให้หมดเลยนะคะขยำไปนะคะขยำไปคลุกน้ำปลาหนึ่งหุยแกเขาไม่มาเปิดประตูเลยเหรอฉันบอกเลยนะว่าหมูละนะเอาดีๆเฮ้ยอยู่นิ่งทำไมอะเจสซี่แกงงอะไรปะไม่โออ่ะอุ๊ยอุ๊ยเริ่มขยับละขยับละ นึกว่าจะเดินมาทางนี้จะได้ดักตบซะหน่อยไม่เป็นไรเราขึ้นไปข้างบนต่อค่ะต้องใจเย็นๆนะคะเล่นเราต้องใจเย็นๆนะคะเราต้องใจเย็นก่อนอุ๊ย อือหือนี่พาบังอาจมาขยับหุ่นฉันเหรอแกนี่มันร้ายจริงๆเลยนะคะแกเองใช่ไหมที่บอกว่าไม่กลัวฉันอะเดี๋ยวแกเจอฉันแน่เอ้ยเอ้ยมันยากเหมือนกันนะบอกเลยว่าเล่นราตรีเนี่ยเฮ้ยทำไรอะอ้าวนี่พา นี่พาน้ำมนต์แกนี่มันช่างโหดร้ายกับฉันเหลือเกินนะคะคิดว่าฉันจะโง่ติดสายสิญจน์แล้วคะดูนี่ค่ะฉันหลอกวาบยังไงล่ะจ๊ะ ฉันหลอกวาบแกแล้วดังบ้าคนอย่างแกมันไม่มีทางรอดพ้นมือฉันหรอก กลัวแล้วสินะคะขอโทษนะจ๊ะไม่โดนนะคะครั้งนี้โอเคทุกคนไปข้างหน้าเหรอวาบดักและ จับเลยค่ะ นี่พาไม่กลัวไม่ใช่เหรอจ๊ะทำไมตอนนี้ดูกลัวแล้วล่ะจ๊ะพอเราตุยเย่เสร็จนะคะปิดพิธีทำงานเห็นออร่าทำงานเอาคนที่ใกล้ที่สุดก่อนเลย นี่เอ้ย โดนละหนึ่งทีนะคะนึกว่าจะไม่โดนแย่มากโอเคเข้าไปทางนั้นเราก็ต้องวาดตามนะคะโอเคทำลายกำแพงฝั่งนี้ไปก่อนเขาทำอะไรอ่ะฮะ งงอ่ะแกปิดประตูใส่หน้าก็ขยำก่อนขยำก่อนโอเคเขาน่าจะวาไปทางนั้น เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้เฮ้ยหายไปไหนเฮ้ยอืมหาเลยค่ะหาไม่เจอก็กดใช้ curse จะได้เห็นออร่าไปเลยอยู่ไหนนั่นไงฉันเจอแล้วอยู่ในผับอยู่ในผับไม่ใช่ผับสิอยู่ในไหนวะน่ะเออมันก็คือผับนี่ว่ะใช่ไหมอย่าอะไรอะไรจะสวนเหรอจะสวนเหรอฉันไม่ใช่มาราตรีหนึ่งราตรีสองนะคะฉันไม่ใช่จะมาเป็น extra ราตรีนะคะตุยเย่ไปก่อนเลยค่ะฉันมันตัวแม่ค่ะเล่นราตรีมาไม่รู้กี่ตาแล้วเออมาต่อเลยเห็นออร่าเต็มไปหมดเลยอีเจนกำลังจะ ปักพิธีเหรอคะปักไปก่อนนะคะหนึ่งทีอีแก่บ้าน้ำลายนี่มาจับก่อนเลยค่ะอีบ้ามาเลยค่ะหนูจะไปไหนจ๊ะอ๋อ อุ๊ยอีนี่พาไปละอย่าให้ฉันรู้นะฉันบอกก่อนนะฉันแค้นฝังหุ่นแน่เอาดีๆอุ้ยอุ้ยนางไปข้างหน้าวาบดักและและอะไร ตบอีนิพาไปก่อนค่ะหมันไส้มาแทรกอยู่ได้อีบ้ามาเลยค่ะนางเจนนางเจนนางเจนไปนู่นละนางเจนไปนู่นละอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย ตบไหมตบไม่ตบอ่ะไม่ตบอ่ะนิดเดียวโอ๊ยหืมโอ๊ยมึงโอ๊ย ตบไปก่อนรอบนึงนะคะขออนุญาตตบนิดนึงนะคะตบซ้ายตบขวาเป็นปิงปองเวอร์และสุดท้ายนะคะจบสวยๆนะคะอีเจนไม่ต้องเล่นจ้าบิดอ่าบิดไปก่อนเลยทีนี้ปิดพิธีกับการเห็นออร่าเนี่ยก็คือทำงานละนะคะตอนนี้เขาก็จะมีความ ทำไงดีอะทำไงดีสวดก็ไม่ได้เออมันก็จะเป็นความกลัวเกิดขึ้นจังหวะนี้เราก็ค่อยๆนะคะค่อยๆเริ่มเก็บไปทีละคนนะคะ เฮ้ยพี่ติมคุณไม่สามารถเอาวิญญาณไปชุบได้นะถ้าคุณเอาวิญญาณไปชุบคือคุณแบบว่าคิดสั้นมากนะฉันจะบอกให้ฉันวาร์ปดักแล้วฉันตบอ้าอืม ฉันแค้นแล้วนะบอกเลยว่าฉันแค้นแล้วนะตอนเนี้ยฉันขอวาร์ปดักได้ไหมอืมนางเก่งอ่ะเธอ ดูสิอุ๊ย อีนี่เป็นบ้าเหรอมาอ่ะอืมนี่ไงกระเทยอย่ามาเล่นลิ้นกับฉันนะคะฉันบอกก่อนว่าอย่ามาเล่นลิ้นค่ะไม่โอนหน่อยสุดนะคะโอเคต่อมาเลยเห็นไหมเห็นออร่าทันทีเรารู้เลยว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างใครที่อยู่ใกล้ก็ต้องเจอก่อนนะคะอย่างเจนเนี่ยเลือดเต็มแล้วพยายามเก็บก่อนนะแต่ว่าเหมือนเจสซี่เขาทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะ อุ้ยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วจับก่อนเลยค่ะหนึ่งทีนะเจสซี่ลงไปนอนกับรากมะม่วงก่อนดีกว่านะคะ โอเคเจ็บปวดหรือยังยังไม่เจ็บปวดนะคะแสดงว่าเขาเพิ่งใช้ยาไปแน่ๆเลยอะทุกคนเฮ้ย ทำไมเป็นคนแบบนี้นะเอาข้าวสารเสกเราเราแพ้ข้าวสารฮะ แล้วนางใช้ปอกแบบว่าโดนฮิวอ่ะ หน่อยมาก โอเค วาบดักเจอละปึ๊บไม่โดนอ่ะ ไปค่ะกระเทยต่อเลยค่ะทางนู้นปึ๊บปึ๊บ ฟีฟ้าไปก่อนนะคะแอบมองก่อนแอบมองก่อนทำให้เขา panic ก่อน ปึ๊บนี่ค่ะมาเลยคิดว่าฉันจะวาร์ปไปตรงนั้นเหรอฉันไม่ได้จะวาร์ปจ้ะฉันอยู่กับแกตรงนี้แล้วก็เตะฉันแรงมากเลยนะนั่นกระเทยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ อุ๊ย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 เราพยายามแอบมองก่อนนะคะเราไม่ต้องเผยตัวตนเขาจะเดาทางเราได้โอเครู้ละถ้าทางนี้ก็วาร์ปต่อมาทางนี้เลยค่ะปึ๊บสับเธอเห็นไหม เราไม่ต้องรีบนะจ๊ะเราต้องมองก่อนว่าเขาวิ่งไปทางไหนอ่ะอ่าอยู่กันตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับสับไปก่อนรอบหนึ่งนะน้องเจนหน้าแดงแล้วใช่ไหมวาบดักและปั๊บเขาให้นะคะหนึ่งที เริ่มกลัวแล้วสินะขอพูดตรงๆนะคะว่าแกไม่มีทางรอดพ้นโอ้ยนางพี่ติมนี่มันลายจริงๆขอจับขอจับกิกกี้หน่อยอ้าวเจนเจนเองทำโอ๊ย เองหมั่นไส้ข้าใช่ไหมเองเลยมาตีข้าแบบนี้ข้างหลังลายอ่ะโอเคมาค่ะนางติมยังไงอุ๊ย เอาอีนางนิพาก่อนปะแกแกว่าไง ปึ๊บไม่โดนว่ะทำไมฉันอีนิพามันตัวเล็กก็แกมันโดนยากปะเฮ้ยแกนางโปรเฟสชั่นแน่นมากเลยนะฮัลโหลดิ เอาดีๆแม่ไม่โอนะคะไปก่อนเลยค่ะหักแขนหักขาไปเลยอีแก่บ้าน้ำลายลงไปนอนกับรากมะม่วงโน่นไป <laughs> มั่นใจไม่ใช่หรอว่าตอนแรกแกจะไม่โดนฉันเก็บอะจับค่ะนางเจนก็โดนไปเลยสิคะฮ่าฮ่าฮ่าโดนไปเลยสิบิดนี่นะขออนุญาตบิดกิกกี้ไปก่อนนะคะแล้วก็นางติมใช่ปะหาอีติมตับนะคะอยู่ไหนวะแก มันหืมเนี่ยเราไม่เห็นออร่าแสดงว่ามันต้องอยู่ไกลตัวเรามากๆนะคะเราก็พยายามวาร์ปไปก่อนคือข้อนี้ของ perk เนี่ยคือถ้าเราอยู่แบบว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ไอ้บ้าเออกำลังอธิบาย perk อยู่เลยคือถ้าแบบเราอยู่ไกลเอ้ย ฉันต้องเก็บมันก่อนนี่แน่ฉันเก็บมันก่อนละอีนี่โดนเขาให้เลยนะคะและและวาร์ปแบบเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างหลังมึงจ้า รำสวยๆถวายไปเลยนะคะความสวยของราตรีมันก็ต้องยืนหนึ่งอยู่แล้วป้า ผู้มาเยือนถูกกำจัดไปเลยสิยะสมน้ำหน้า อ่ะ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 มาด่านที่สองจ้ากับด่านป่าขโมดจ้ามาทำให้โลกได้รู้ว่าราตรีเขาเก่งแค่ไหนไปค่ะเริ่มแรกวางหุ่นแล้วทำลายของที่ใกล้ที่สุดทำลายไปก่อนเดี๋ยวมันจะอ่อนเองนะคะเจอแล้วพี่ปิงวิ่งหน้าตั้งทางนั้นเลยจะจูกับชัดหรอคะมาสิคะมาสิ จบเข้าให้นะคะหนึ่งทีวิน่าจะสาวสารเสร็จหรอฉันใช้เกราะจ้ะวิแกน่าจะเจ็บน่าจะตุยแล้วว่าแกเร็วไปปะสวาบดักได้ปะเนี่ยวิมึงมันลงไปข้างล่างหน่อยอ่ะแก โอเคทางนี้ยังไงคะโดนสักทีนึงจะฉีดยาเหรอคะอีแก่นี่จะฉีดยาแล้วแกไม่โอนหน่อยหน่อยมากไม่โอสุดๆโอเคพี่ดอนอย่ามานะคะนี่แหละ ตีหนึ่งได้ถึงสองแกเก็บไปแล้วหนึ่งอันนะคะบอกเลยว่าเปิบปิดพิธีแล้วก็เปิบมองเห็นออร่าทำงานละนะคะโอเคเหลือพี่ดอนเนาะมาเลยฉันไม่ยอมให้แกตีฉันได้หรอกค่ะมาสิคะอุ๊ยนางลงไปข้างล่างเอ๊ะเราไม่มีหุ่นอยู่ข้างล่างนี่หว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเอายามก่อนแล้วกันนะคะสักหนึ่งทีตบเข้าให้สักทีหนึ่งนี่นะคะอีแก่บ้านน้ำลายยังไงคะทางนั้นทางนั้นทางนั้นอย่าให้มันหนีบรอดไปได้โอ้ยมันจะเอาวิญญาณเหรอคะขอวางหุ่นก่อนแล้วเราก็วาร์ปดัก จับเลยนะคะนี่ step เขาคิดมาแล้วจากบ้านคิดมาแล้วก็สามวันนะคะฉันไม่ยอมให้แกชุบง่ายๆหรอกนะแต่ว่าอืมแกคิดในใจว่าก็เออสงสาร survivor ว่ะให้เขาได้แบบว่าชุบดีไหมแต่ว่าฉันเกลียดพี่ดอนมากพี่ดอนทำไมทำไมกับฉันแกดูสิแกนางมี perk แบบว่า เพิ่มเลือดด้วยการกินน้ำอ่ะแกว่ามันโกงไปป้า perk เนี้ย discuss กันได้นะแต่นี่ก็รู้สึกว่าก็มีความโกงนิดหน่อยนะคะแต่เราก็ขออนุญาต warp ต่อเลยอุ๊ยติดชะแง่งไปหมดเลยอะงงไปหมดปะเอาไงอะปกติคืองงนะว่าราตรี warp ทะลุกำแพง warp ทะลุเอ่อ อะไรที่มันแบบว่ามองเห็นข้างนอกได้อะมันก็ warp ทะลุได้แล้วปะแบบหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมถึง warp ทะลุต้นไม้ใบหญ้าไม่ได้ ความงงนะคะความยุติธรรมอยู่ที่ไหนโอ้โห แกฉันไม่เอามันไว้แน่มันเป็นตัวละครที่แย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาแล้วนะคะสำหรับยายดอนคนนี้ทำไมถึงมันกีมันกะโหลกขนาดนี้วะมานี่สิแกเผลอๆเลือดเต็มแล้วมั้งแกฉันต้อง warp ดักก่อนเราพยายามหลอกหลอกนิ้วนะคะหลอกนิ้วเฮ้ยโอ้พระเจ้าจอชมันยอดมากโอเค warp ปุ๊บสับนี่แน่ไม่ใช่หมูก็จับได้จ้าอันนั้นสับเนาะไม่ใช่จับโอเค มันน่าจะเหลืออีกสองทีแฮะแกโคตรเหนื่อยบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยเลยอ่ะทำไมเอา เอาเหอะอืมไม่ต้องให้เล่นแล้วล่ะอืมผีเกมเนี้ยเอาเหอะนะจริงๆลายมากนะคะหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเราดักทางนี้ดีกว่ามันน่าจะลงมาทางนี้นั่นไงล่ะคะโอ้โห อะไรฉันไม่ได้จะไอ้นี่ซะหน่อยฉันแค่มาดักแกพี่ยามแกอย่ามายุ่งได้เปล่าทำไมมายุ่งฮะฉันไม่ยอมแน่มาเลยค่ะนี่ โอ๊ย เลิกกินน้ำแดงสักทีได้ปะงงอ่ะหน่อยมาก คือโกงมากโอ้โหมันมันได้น้ำแดงอีกแล้วแก แกดูแกไม่โอ แก มันแบบ มันแบบมัน toxic บริทนีย์สเปียร์มากเลยอ่ะโอเคแก warp ดักฉัน warp ดัก warp ดักโอ้โห หน่อยนะเนี่ย เอาดีเดิมหน่อยละพูดตรงนะ โอเค ตบสักทีสิวะอีแก่มาเลยค่ะนางวิ่งไปไหนแล้วอะ วิ่งไปนู่นละจะจะจูตัวนี้เหรอเอาดีๆเอ้ยโอ๊ยไปสักทีเถอะวะแกหน้าหมันไซปะกินน้ำสี่ห้ารอบงงอ่ะเป็นไรมากปะเนี่ยโอเค เหลือพี่ยามเนาะแล้วก็เหลือยายอ่ายูริเอายูริก่อนดีกว่าไปค่ะเอ้ยนี่มันเจปิงนี่ว่ะทำไงดีวะ <laughs> มันจะซ้ำแล้วว่าแต่ไม่เป็นไรนะคะก็คือเขายังได้อีกหนึ่งครั้งเนาะเดี๋ยวเราปล่อยเจปิงไปดีกว่าเนาะถ้าเราเป็นคนใจดีนะคะเราเป็นคนใจดีเราทำบุญเราจะสวยมากนะคะโอเคต่อปลาต่อปลาต่อปลาคืออะไรต่อมาผสมต่อไป <laughs> มาพี่ยาม ปล่อยพี่ยามไปก่อนดีกว่า บอกเลยว่าปล่อยพี่ยามดีไหม ดีไหมก็แย่แล้วนะคะ ปล่อยทำไม เขาไม่มาปล่อยกันหรอกจ้าหนู โอ้โหตลกเลยถ้าปล่อยอะเอาดีๆ โอเค warp ก่อน warp ก่อน จูกตรงไหน จูกตรงไหนจะจูกปะ ตบค่ะนะคะ จะสวนเหรอคะ เจอนี่เขาให้ค่ะ นี่ก็สวนกระแสเป็นเหมือนกันจ้ะ โอเคต่อเลยนะคะ บีบ บีบอุ้ยหมุนหมุนอยู่ที่ถ่ายรูปฉัน โอ้ยแล้วทำไมมันถึงถ่ายรูปฉันได้วะอิวริต้องเจอค่ะเป็นรายต่อไป อิวริต้องเจอค่ะเป็นรายต่อไป แกเชื่อฉันปะเริ่มเลย เริ่มเลย มาค่ะพี่ยาม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่ดอน ไอ้บ้าเอ้ยหลงไปหมดแล้วงงไปหมดแล้วค่ะกระเทยงงละอองไปหมด โอเค แก ถ้ามันขึ้นมันเจอหุ่นฉันดัก ฉันดักล่าง ฉันดักล่างแล้วฉันแกล้งๆทำให้มัน panic ทำให้มันรู้สึกกลัวทำให้มันรู้สึกกลัว มันเห็นฉันปะแกว่าฉันมันไม่เห็นนะแก ถ้าเห็นก็คือตลกมาก จะเห็นได้ยังไง แกบ้าปะโอเค โอ้ย ถามตรงๆนะ อีชะแง่งผ่านเนี่ยมึง อือหือมึงเป็นแบบมึงเหลี่ยมเกิน มันเหลี่ยมอ่ะ เข้าใจปะเออ อีหนูทำไมมันลายจังอ่ะ โอเค มาค่ะ หลอกหลอก เอ้ย หลอกไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ หลอกตัวเองแทนแล้วอย่างเงี้ย หลอกซ้ายหลอกขวา โอ้ มึงเจอดีแน่อีพี่ดอนมึงเจอดีแน่นะฮะ อีชายแท้มึงเจอนี่เลยค่ะ โอ๊ย อือหือ แกฉันก็แอบกลัวหวายเหมือนกันนะ หวายมันแรงอะคุณพี่ โอเคค่ะ จับเลยจบแค่นั้น แค่นั้น ไม่ต้องพูดเยอะแยะ เจอกันบิดไปก่อนนะคะ บิดไปก่อนนะคะ ปวดบิดไปก่อน อ่า เห็นออร่าทันทีเลยต่อเนื่องเลยนะคะ โทษนะขอนไม้มีมาทำไมตรงนี้ มีประโยชน์อะไรต่อสังคม และประเทศชาติหน่อยนะคะ ยังไงยูริ เออ เออ เอาไง เอาไง ปึ๊บ จับเขาให้นะคะหนึ่งที อีแก่จะถ่ายรูปเหรอคะ ไม่อนุญาตค่ะ กฎหมายคุ้มครองเนาะทำแบบนี้ไม่เลิศค่ะ โอเค แกนางขึ้นข้างบนใช่ปะเจอกันค่ะ เดี๋ยวเราจะวับ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะปึ๊บ อุ๊ย แกพลาดนิดเดียว พลาดนิดเดียว วับต่อนะคะปึ๊บ โอ้ย เลยค่ะ ป้ายหน้านู้นนะคะ รถเมล์ไม่ยอมจอดเลย อียูรีนี่วอนซะแล้วนะ บอกเลย นางวอนซะนะ บอกก่อน แล้วก็ใครสาดน้ำมนต์เมื่อกี้อีปิงปะ อีนี่เดี๋ยวไม่ตุยดีนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวไม่ตุยดี เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน บอกเลยว่าเดี๋ยวเจอกัน โอเค ยังไงไม่โดนนะจ๊ะ บอกก่อน อืม ไม่โดนจ้ะ สับสับสับนะ ไม่ใช่หมูก็สับได้ค่ะกะเพราหมูสับไข่ดาวเวอร์โอเค ต่อไป วาบต่อ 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 ฉันเหมือนได้ยินใครมาแจ้งเตือน นั่นไง กระเทยเจอกระเทยแก่ละ แม่เจอกระเทยแก่ละ โอเค นางทำลายหุ่นทุกตัวที่ขวางหน้าเลยเว้ย อีปิงเนี่ย จริงๆนะ แกฉันไม่โอน้อยสุด แล้วฉันนึกว่ามันจะใช้น้ำมนต์ใส่หน้าฉันแก หน่อยอะแกมันทำลายหุ่นเก่งมากเลยอะทำไมเป็นคนแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราหลอกก่อนเราหลอกก่อนนางทำอะไรนางทำอะไร ฉันหลอกฉันหลอกคะโดนฉันหลอกเขาเลยนะคะไม่ยอมจูไม่ยอมวนเป็นยังไงล่ะคะวนหน่อยโลกไม่วนเดี๋ยวตุยนะคะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะอ้าวแล้วนางก็คือยอมเลยเหรอนางยอมเลยเหรอขอโทษนะคะเดี๋ยวเราจะหาพี่ยามต่อดีกว่าพี่ยามอยู่ไหนวะพี่ยามอยู่ไหนวะเฮ้ยเห็นไหมพอเราใช้ curse รุ่งจันทร์อะเห็นไหมเราก็เห็นออร่าโอเคเดี๋ยวเราให้เขาชุบก่อนแล้วกันนะคะเพื่อความปังนะคะ ฉันจะให้อิวริมันตื่นขึ้นมาแล้วมาสู้กับฉันต่อเริ่ม มา ยังไงต่อปุ๊บอุ้ยพี่ยามดูกวนมากเลยอ่ะโอ้โหพี่ยามกด เอ ดี เร็วมากเลยอ่ะเหมือนแบบ เหมือนพี่ยามนิ้วแบบไอ้นี้มากเลยอ่ะโอเคตีก่อนนะคะครั้งสุดท้ายแหละเฮ้ยแต่อิวริไปไหนแล้ววะเฮ้ยอิวริมันเลือดเต็มแล้วหรอไปเอาอิวริก่อนได้ปะหรือยังไงดีวะ แกยูริหายอ่ะเอายูริก่อนนะจริงๆมาเลยค่ะเจอละอีแก่มาละเดินเชิดมาเลยนะก็บีบกีกี้เลยสิคะนี่เนี่ยบีบกีกี้กีรติหนึ่งสมน้ำหน้าเป็นยังไงล่ะแกไม่มีทางมาสู้ฉันได้หรอกฉันนั้นเป็นใครแล้วแกนั้นเป็นใครแกมันก็แค่ survivor แบบว่าบ้านๆอีแก้วปะแต่ฉันนะมันคือคุณหญิงกีรติกีกีรติ คุณหญิงกีรติกีกี้ค่ะมาเลย แก่บ้าน้ำลายมากนะคะวาร์ปต่อสับไปค่ะเอาอียูริต่อเลยจัดการนิยามได้แล้วตบไปหนึ่งรอบนะคะอุ๊ยแกขึ้นแบบไกลมากเลยอะ อย่าบอก แกมันถ่ายรูปฉันแต่ขอโทษนะคะประตูอยู่ไกลมากยังไงมันก็โดนฉันเก็บได้อยู่ดีนะแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าดูก่อนเฮ้ยไม่มีฝั่งนี้งั้นต้องเป็นตรงนู้นแน่นอนทุกคนค่ะไปค่ะตามกันไปเจอแล้วมันจะเปิดประตูและไป หายตัวหายตัวแบดนี่ไงนะคะจบไปก่อนนะจ๊ะยูริมันมากก็ไปตุยซะนะคะและฉันก็ทำให้แกได้เห็นว่าราตรีถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาหนักแค่ไหนเราก็มี perk แก้ทางได้อยู่ดีนะจ๊ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ yaisong ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ